เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 วันแรม2ค่ำเดือนอ้ายปีมะเสง เป็นวันธงชัยเลิกดีและเลิกมงคล ทำงานใหญ่จะสำเร็จนานาประการ วันนี้สมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามจะทำพิธี วางศิลาฤกษ์และยกเสาเอกวัดเสาเดียวจังหวัดสระบุรี
มีใครมีไฟแช็กบ้างครับ
โดยมีประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และยกเสาเอก นายกสมาคมเวียดนามหนองคายคุณอารยา คุณธันวัฒน์เป็นประธานในพิธี สำหรับวัดเสาเดียว ที่เราจะก่อสร้างขนาดกว้าง 6 เมตร คูณ 6 เมตร มีความสูงตั้งแต่ตอหม้อด้านล่าง เลยนะครับจนถึงหลังคา ทั้งหมด 15 เมตรนะครับอยู่กลางสระน้ำจะอัญเชิญ เจ้าแม่กวนอิม มาเป็นพระประธานในวัดเสาเดียวหลังนี้นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้ว นะครับ วัดเสาเดียวหลังนี้ จะเป็นวัดเสาเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งขณะนี้เราเช็คแล้ว ที่นี่จะ เมื่อสร้างเสร็จจะใหญ่ที่สุดนะครับ และก็
เชิญข้างในเดี๋ยวเอาร่มบังไว้
จะเป็นที่สักการะและ
ไม่นี่
เป็นสัญลักษณ์
ผมบังอ่ะ
ประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย
คุณสายเข้าไปข้างใกล้ๆ
และ ชาวเวียดนามทั่วโลก
บังให้พระหน่อย
สร้างและบริจาคโดยคุณมนตรีตันวัน คุณปู่ตุ๋ยของเรานะขอยืนนิดนึงนะ คุณมนตรีตันวันขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ
ไปข้างหน้าเลยเดี๋ยว
และลูกหลานและ
กางร่มให้ครับ
ก่อสร้างโดย
อย่างเงี้ย
ควบคุมอาคารและก่อสร้างโดยคุณ ฐานพัฒน์ตันเจริญวัฒนา ลำดับแรกผมขอเรียนเชิญ นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม นายก Toy Kuwan มากล่าวถึงความเป็นมาของสุสานแห่งนี้และ วัตถุประสงค์ในการสร้างวัดเสาเดียวในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ